ไม่ทนโดนด่ามอบวีลแชร์ไม่รู้เวลา เพลง ชนม์ทิดา ไม่ขอทน โผล่ตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตครั้งแรกหลังแม่ตู่นันทิดาถูกถล่มด่าไม่เลิก ปมส่งมอบวีลแชร์ไม่รู้เวล่ำเวลา จากกรณีเหตุการณ์เพลิงไหม้โรงงานผลิตเม็ดโฟมพลาสติกบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัดจังหวัดสมุทรปราการ ทำให้ชาวเน็ตต่างตั้งคำถามว่าตู่นันทิดาแก้วบัวสายผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นนายกอบจหญิงคนแรกของจังหวัดสมุทรปราการนั้นหายไปไหน จนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์ว่านันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ทางประชาชนต้องการทราบว่าในขณะนี้คุณได้รับตำแหน่งนายกองค์กรอยู่ แต่ทำไมเหตุการณ์เกิดเรื่องขึ้นมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้ว แต่กลับนิ่งดูดาย แทบไม่ทำหน้าที่ของคุณแม้แต่นิดเดียว ถ้าไม่ทำก็ออกไปค่ะ โรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้ซึ่งภายหลังก็ทราบว่าตู่นันทิดาขนาดไฟไหม้ได้ทำการภารกิจมอบรถเข็นวีลแชร์ โดยงานนี้ทางเพจสมุทรปราการก้าวหน้านั้นก็ได้ออกมาเผยภาพนายกตู่นันทิดาและคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีภารกิจที่ร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรถเข็นวีลแชร์ไว้สำหรับบริการพี่น้องประชาชนณศูนย์ฉีดวัคซีนปากน้ำหอชมเมือง ซึ่งนับว่าไม่ได้นิ่งดูดายกับเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้และล่าสุดเพลง ชนม์ทิดานั้นก็ทนไม่ไหว โผล่คอมเมนต์ชาวเน็ตครั้งแรกหลังแม่ตู่นันทิดาถูกถล่มด่าส่งมอบวีลแชร์ไม่รู้เวล่ำเวลา ซึ่งชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในอินสตาแกรมของเธอโดยระบุข้อความว่าเป็นกำลังใจให้คุณนันทิดาค่ะ หน้าที่หลักคือผู้ว่าราชการจังหวัดหลายคนคงไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้ ซึ่งหลังจากนั้นเพลง ชนม์ทิดาจึงได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตรายดังกล่าวว่าพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พศสองห้าห้าศูนย์ มาตรา หนึ่งห้า และ หนึ่งแปด กำหนดไว้ชัดเจนค่ะว่าใครทำหน้าที่อะไรอย่างไรและตามขั้นตอนไหน ก่อนที่ชาวเน็ตจะคอมเมนต์อีกครั้งว่าอันนี้เข้าใจค่ะในหลักกฎหมายแต่ในแง่ความเป็นมนุษย์ร่วมกันแถมเป็นจังหวัดที่ตัวเองมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงความเอื้ออาทรต้องมีส่วนร่วมค่ะขอตำหนิจากใจจริงซึ่งสาวเพลง ชนม์ทิดาก็ได้ตอบกลับครั้งสุดท้ายเพื่อเป็นการปิดสนทนาว่าขอบคุณสำหรับความคิดเห็นและคำแนะนำค่ะนั่นเอง